บอก
อันนี้ก็ กำลัง คุมไว้ก่อนนะครับ
เอาตอนนี้เลย
ก็เขายังไม่มา
ไอ้มาส่งส่งให้หลานก่อนได้ไหมเนี่ย อ๋อมีคนจองเหมือนกัน
สั่งก่อนทำไมได้ที่หลัง
ฮะ
สั่งก่อนได้ที่หลังด้วย
เนาะ ถ้าเขาไม่มาล่ะ
เอานี่
ถึงเช้าเลยเหรอ แล้วแต้นเขาไม่มาส่งรถทำไงดีเนี่ย จ่ายตังค์ก็จ่ายไปแล้ว อ่ะ อืม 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 อ่ะเอานี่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 
โอ้ยตายละ
โอ้ยจะกลับบ้านไหมเนี่ยลอยตัวแล้ว นี่โอ้เช็ดเลยครับโอ้โห นู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างก็มอง
ขยอขยแย
ดอกแล
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับดูนะครับ ของเล่นเทอร์โบมาแล้วครับ กี่นาทีแล้วครับ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบเนี่ยก็เจ้าตัวยังไม่รู้นะครับว่ารถมาถึงแล้วตอนแรกบอกว่าจะมาค่ำๆอันนี้เขามาถึงแต่บ่ายแล้วครับ แต่เดี๋ยวเจ้าตัวผมหลอกมาก่อนว่าออกมาทำธุระ เดี๋ยวเจ้าตัวมาก็คอยดูอาการครับว่า ความอยากได้แล้วพอเห็นแล้วมันจะเป็นยังไงครับ นี่ พอได้ออกกำลังกายครับเจ้าหนูเทอร์โบคุง เดี๋ยวเราดูอาการครับ นี่ครับ เราต้องหาอะไรคุมไว้ก่อนไหม
มีผ้า
ทำให้งงๆหน่อยนี่ โห ออโต้ครับพอได้ซ้อมครับ พอได้ออกกำลังกายครับ
ลงมาให้ให้ไปรอข้างล่างเลยเดี๋ยวค่อยเข็นลงไป ค่อยเข็นลงไปเขาถึงบอกเขาไม่มาส่ง
อืม โอ้โหนี่อันนี้สติ๊กเกอร์เดิมใช่ไหมเนี่ยครับ
สติ๊กเกอร์เดิมเลยครับ
อืม
มาจากโรงงาน
ก็เป็นรถมือสองนะครับแต่สภาพยังโอเคครับ สวยครับ ทรงวิบากเดี๋ยวรอดูครับเจ้าตัวจะ ฟันก็ยังไม่ขึ้นครับไม่รู้จะ เป็นยังไงครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวคงมาครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชอสนอมเซอร์วิสนะครับ อาสมพรานหม่องครับโคราช ท่านใดสนใจก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ
บอก
อันนี้ก็ กำลัง คุมไว้ก่อนนะครับ เอ้า ไปไหนกันบ้างนี่ ไปไหนครับ
เอารถมาเปลี่ยน
จะไปไหนกัน ไปไหนครับเทอร์โบ
มาหาพ่อ
มาหาทำไมครับ ฮะ
เอารถ
เอารถไหน
รถอะไรครับ คุยกับต้นดิถามอาต้นดิไป
อาต้นบอกยังไม่มาเลยไปถามอาต้นดูซิไป
ไปถามอาต้นดิอาต้นครับโทรให้หน่อยครับ
เขามาส่งวันเสาร์เนี่ยเทอร์โบ
อืม
เทอร์โบรอได้ไหม โอ้โห
งานเข้าเลย
วันเสาร์เนี่ย
เดี๋ยวก็เขา
รออีกนิดได้ไหมล่ะเดี๋ยวอาโทรไปบอกเขาให้
เออ
ได้ไหม
วันพรุ่งนี้อีกวันเดียวนี่หว่าเนาะ
เขาบอกมีคนจะมาส่งก่อนด้วยตอนแรกอ่ะ
วันเดียวพรุ่งนี้วันศุกร์
เออ เอาไงดีฝนตกกลับบ้านก่อนเนาะ ฮะ ทำไมอ่ะ แล้วจะร้องทำไมล่ะ
ไม่ร้องไม่ร้อง
ลงมาหลบฝนเร็วเร็วเร็ว
เอามาหลบฝนก่อนเร็วมาคุยกับลุงต้นก่อนเร็ว
ไปหลบฝนก่อน
เร็ว
เดี๋ยวพ่อเอารถคันนี้พาลูกกลับบ้านนะ
อืม
แม่จะเอารถคันนั้นซื้อของ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจะโทรบอกให้ บอกให้เขามาส่งเลย
อืมเอาเขาเขาลงมาเร็ว
เอาตอนนี้เลย
อืม
เอาตอนนี้เลย
ก็เขายังไม่มา
มัวจอตอนนี้
จะร้องทำไมล่ะ
เข้ามาหลบฝนก่อนเร็วเนี่ยเข้ามาหลบนี่เร็ว
หลบก่อนเร็วมา
เร็ว
มาเร็ว
ลงมา
มาเดี๋ยวอาอาโทรหาเขาให้
ขี่ เอ ที วีเล่นก่อนไปขี่ เอที วีเล่นก่อน
มานี่เร็วลงมาก่อนเนี่ยมาคุยกับลุงต้นนี่มา
ให้ต้นโทรให้ไป เร็วเร็วลงมาเร็ว หาต้นดิ
เอามานี่มาเร็ว
เขามาตอนไหน
เขามาตัวไหนลองคุยกับลุงต้นสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาโทรบอกเขาให้
เออ
หน้าแม่งบิ๊กเงินจำเลย
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลพี่
อืม
ไอ้มาส่งส่งให้หลานก่อนได้ไหมเนี่ย
เออ
ว่าหลานหลานรออยู่พี่ ครับ จะร้องแล้วเนี่ย
เฮ้ยถอดหมวกดิเข้าร่มโอ้
ใช่ครับ อ๋อมีคนจองเหมือนกัน
เอา ระวังมัดจำแล้วนะ
มาจำ ยังไงอ่ะ
สั่งก่อนทำไม่ได้ที่หลัง
ฮะ
สั่งก่อนได้ที่หลังด้วย
เนาะ
เอาแล้วพี่เจ้าของรถเขา เนี่ยเสียหมาแล้ว
อืม
เอาไงดีพี่
อืม
เอายังไง
เขาเขาขายยัง เฮ้ยแม่ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ว
ไปกับพ่อแม่ไหม
โอ้
เอาโบกลับก่อนก็ได้ยังไม่มาหรอก
ไม่เอา
อะไรนะ
เอาโบกลับก่อนไปฝนตกยังไม่มาหรอก
ไม่เอา โบไม่เอา
ฮะ ฮะ
ทำไมโบไม่เอาล่ะลูก เอาเข้าไปในร่ม ไปคุยกับอาต้นดีๆ ให้อาต้นโทรเร่งเขาหน่อยนิดนึงเขาอยู่แถวไหน อยู่ในเมืองหรือเปล่าหรือยังไง ไปเร็ว
ได้ได้เดี๋ยวอาจะโทรให้เนี่ย
เออ
ไปหนุนอาต้นกำลังโทรให้แล้วนุ่นไป ไปเข้าร่มรอก่อนลูก
เออ
ไปคุยกับอาต้นดีๆ ไปเร็ว
ครับไปใส่หมวกเร็ว
ไปใจเย็นรออาต้นก่อนเผื่อเผื่อเขาอยู่ในเมือง ให้อาต้นโทรให้ก่อน
เออ
เผื่อเขาอยู่แถวนี้ลูก
เออเอารอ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 
เอาน้ำให้กินหน่อยกินข้าวแล้ว
กินน้ำก่อนไปกินน้ำก่อนมีไหม โอ้ย
เราลงกินน้ำ
มารอเขาแล้วเขาจะมาไหมเนี่ยถ้าไม่มาก็จะรออยู่นี่แหละโบ ถ้าเขาไม่มาล่ะ
ไปนี่
ถึงเช้าเลยเหรอไม่ไปโรงเรียนเหรอ
โอ้โห
ไปถึง
โอ
ของแท้
้
ของแท้
ไอไอคนขายก็พอคนขาย โอ้เบียร์เอาไงดีวะ
ขายไม่ได้แล้วขายคนอื่นแล้ว
เหรอ
ครับ เบียดโล
เอาไง
อืม
ได้แล้วผมอ่ะ
เดี๋ยวเขาขับรถ
ไอต้นนัดกันว่ายังไงวะเนี่ยนัดกัน
เขาเขาขับรถอยู่เดี๋ยวผมจะโทรไปอีกครั้งนึงดีกว่า
อืมอืมอืม โอ้เดี๋ยวมาถามเจ้าแต้นก่อนเอางี้เอาไงดีวะ
นู่น เดี๋ยวแต้มเดินมาพอดีนู่น
เออ เออ แล้วแต้นเขาไม่มาส่งรถทำไงดีเนี่ย จ่ายตังค์ก็จ่ายไปแล้ว
อันนี้เหรอ
รถเขามาซ่อมไว้ ไหนลองเปิดดูดิ
ไปเปิดดูที่รถใครกันน่ะ
เออ
ใช่รถโบไหม
รถใครวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
รถใครเหรอ
รถใครวะเฮ้ยเฮ้ยรถใครวะ
รถใครเหรอ
เฮ้ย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 
รถใคร
เฮ้ย
รถใครนั่น
ใช่เปล่า
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่รถโบไหม
ใช่ไหม
ใช่เปล่า
ไหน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 นี่นี่มา
โอ้ยตายละตายละ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเขาด้วย
ได้ไหม
ครับยัง
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
ครับได้แล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ลองขึ้นคล่อมดิลองขึ้นคล่อมดิ ลองดูลองดู
ลองเลยคนเก่งน่ะมันต้องอย่างนี้แม่ย่าบอกแล้วมันต้องอย่างนี้
โอ้
สุดยอด
ดึงออกดึงออก
ดึงออกดึงออกดึงขาตั้งออก โอ้โห เอาวางมาปูหนอมเชื่อมให้แล้วเนี่ย ยกมันหนักสิยกดิ
เอ้ยไม่ให้จับด้วยเอ้ยลบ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 
ไอ้ผม
เราจะขึ้นได้ไหมน่ะ
ขึ้น ขึ้นเร็ว
เลย
โอ้
ลองหา
ลองลองขายืดขา
โอ้ลองยืนลองอะไรด้วย
ลองเหยียบดิ
เออไม่ธรรมดาดิมันต้องอย่างนี้เด็กบอกอะไรมันต้องอย่าง
เอาถอยไปลงเออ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 ถอย
เทอร์โบ
โอ้ อันนี้ปุ่มดับ
ไม่ดับ
หัวแม่มันจะปวด
บอกดิ เลย ชอบไหมครับ เอาลงเดินสำรวจรถก่อนเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวค่อยพอสตาร์ทให้ลองดูก่อนพอสตาร์ทให้ จะขี่เลยเหรอมันลื่นนะ
มันลื่นอยู่
เอาลื่นไหมใครชอบแกล้งวะบอกว่าจะมาวันพรุ่งนี้โอ้
มาตอนเย็น
เอาลองลองลองขับ เอาลองบิดดิทำท่าดิแงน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 สตาร์ทติดเปล่าวะ
อันนั้นเบรก อันนี้เบรกหลัง
เฮ้ยจะสตาร์ทเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สตาร์ทให้เอาขาออก
เหมือนคอรถมันเอียงเลยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ได้ได้ เดินไปถ่ายหน้าดิเดินไปถ่ายหน้าดิเฮ้ยอย่าเบิ้ลแรงนะ เดี๋ยวมันจะไปนะเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย โอ้ อ่า โอ้วันนี้ฝนตกนะไม่ได้ลองเลยเนาะต้องแต่งตัวก่อนต้องใส่หมวกกันน็อกก่อนไหนลองยืนสตาร์ทเอออ่ะ
อ่าดันไปข้างหน้า
เออเออ
มันต้องมีใส่รองเท้าผ้าใบ
แรงแรง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยเจ็บขา เออเจ็บไหม เดี๋ยวพอสตาร์ทให้ โอ้ อันนั้นมันปุ่มดับนี่
ไปกดแล้วมันก็ดับเลย
เออ อันนี้เบรก อันนี้เบรกเท้าลองเหยียบเบรกเท้าดิ
เอาเบรกหลัง
เออพอสตาร์ทเสร็จก็ขาพับไปนี่ โอเคนะ ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับท่านผู้ชมขอบคุณครับผมดีใจมากครับบอกบอกท่านผู้ชมนะ เอาโยก เอาเร็ว นะ
ไม่มี
ไม่มีคาร์ด
บิดไปได้เลย
แข่งได้เลยเนี่ยกล้าแข่งไหม นะ
กล้าขับไหมก่อนอันดับแรก
กล้าขับไหม
ลองสนามไหม
เออ
ลองบ้านย่าก่อนไหมเนี่ย
โอ้
อ่ะถอยไปพ่อวิทย์ถอย
เนี่ยเอากลับบ้านไงฝากไว้นี่ก่อนเนาะ
จะไปเลย
อ่ะค่อยๆบิดไป ค่อยๆบิดค่อยๆบิด เฮ้ยเฮ้ยมันจะเบิดแรง เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆเบิ้ลไปค่อยๆเดินคันเร่ง ค่อยๆเดิน ค่อยๆเร่งไป เร่งไป
ชีวิตนั่งท้ายเลย
อ่ะเร่ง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  ปล่อยปล่อยเบรกเท้า โอ้ย พ่อเหนื่อย
เอาใส่หลังรถ เอ ที วี ก็ได้
ฮะ
เอาใส่หลังรถ เอ ที วี ไป
เป็นไงครับเรียบร้อยขอบคุณต้นยังขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาเตรียมล่ะขอบคุณครับ
เลี้ยงน้ำไหมนี่
เออ
เลี้ยงน้ำอาไหมนี่
อ้าวขอบคุณเบียร์ด้วยขอบคุณครับ
ไหน
ไม่เลี้ยงโอ
เอาแล้วไหนแล้วไหนค่าน้ำล่ะ
้
เออเออ
ไม่มี
จอดเดี๋ยวยังไม่มีคนเอารถกลับไปได้เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเนาะ
เนี่ย
ทำไมล่ะ
เอากลับเลย
ทำไมล่ะ
อยากเอากลับเลย
ยังไม่จ่ายตังค์ก็เลย ฝนตกโอ้ย
แต่ก็มา
เดินขับหมดคืนเลยวันนี้
เอาสติ๊กเกอร์ติดอะไรนะ
ฮะ
เอาสติ๊กเกอร์ติด
สติ๊กเกอร์อะไรครับ
ไปบอกไอเอฟนู่น
อืม
ไปพ่อไปบอกไอเอฟ
สติ๊กเกอร์อะไรพันมองนะ โอ้โหน่าจะทั้งวันครับคืนนี้นอนไหมเนี่ย
บ้าน
ฮะ
เอากลับบ้าน
ลงไปทางนู้นเลย
โอ้จะเอากลับบ้านไงเนี่ยจอดไปนี่ก่อน
เอาใส่ เอ ที วี ไง
โอ
ใครจะยก้ให้ ใครจะยก
ยังไม่จบเลยยังไม่ยังไม่จบเลย
ยังไม่จบ
โอ้ยจะกลับบ้านไหมเนี่ย
ฉลองรถใหม่ครับฉลองรถใหม่ครับ
ฮะ
เดี๋ยวใส่ เอทีวี
จะกลับบ้านไหมเนี่ย
จะเอาใส่ไปด้วย
อืม
พี่ว่าจะกลับบ้านไหมพี่ถามว่าจะนอนรับไหม
ขับตามพ่อไปเลย
โอ
พี่ไม่ต้องถามว่ากลับบ้านไหมนอนจะนอนรับไหมน่ะ
้ มีเยอะครับนี่แต่มันคันน้อยไม่มีครับนี่
ทุรนทุราย
บ้านรถมีเยอะแล้ว
พ่อฟังเสียงหน่อยเอาตามไอ้
อืม
เรียบ
ตามให้หลานฟังหน่อย
เรียบไปยกกันนั่นมานั่ง
ส่งบ้านนะครับเดี๋ยวพ่อขับรถตามไปนะ
ขาขึ้นก่อน
เออ เออเออเออเดี๋ยววันหลังก็ซ้อมใหม่
ไปถนนค่อยบิด
ไปถนนค่อยบิดเออเดี๋ยวไปถนนค่อยมันเดินคันเร่งเด้อ เออเอาไปหาตัวให้สอนด้วย เออ เออ แล้วจอดรอ เออจอดรอด้วย นี่ ลอยตัวแล้ว เออกลับบ้านครับกลับบ้าน โอ้โหเท่มาก ถึงบ้านเรียบร้อยใช่ไหมโบ นี่หันมาหน้ามาหันหน้าไว้เยี่ยม เยี่ยมนี่โอ้เช็ดเลยครับโอ้โห สุดยอดเลยโอ้เช็ดแล้วครับอืมเช็ดให้สะอาดนะ โอเคไหมครับ ฮะเช็ดให้สะอาดนะ
โอ้ เมื่อกี้มันมีเสียงด้วย
โอเค อือหือ
เสียงไฟ
นู่นนะตุ๋ยก็ส่งครับ นี่ถ้อยเสียร้อนอยู่นะระวังนะ
ตรงนี้ก็ถ้อยเสีย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำให้ความ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
หลวงปู่ปกปักรักษาโบ
หลวงหลวงปู่ปกปักรักษา
สาธุครับ
โอ้หันมายิ้ม
ต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วเนี่ย
<laughs> ไปโรงเรียนได้เวลาไปโรงเรียนแล้วไป
ระวังนะญาติ
นู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแร่